สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะ Scorpio Tarot เรามาดูกันว่าดวงภาพรวมของชาวราศีกันย์ การงานการเงินสุขภาพในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแม่หมอเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว สิบ ใบนะคะ แม่หมอจะไม่พูดถึงเอ่อเกี่ยวกับความรักในคลิปนี้นะคะ เอาไว้ทางชาวราศีกันย์เนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดคลิปเกี่ยวกับความรักได้ต่างหากแยกออกไปนะคะ เอาละดวงโดยภาพรวมของชาวราศีกันย์เดือนนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีเซนส์ที่แม่นยำ คือจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำและอยากจะให้คุณเนี่ยทำบุญเสริมดวงชะตาสักนิดนึง การทำบุญเสริมดวงชะตานั้นจะทำให้คุณเนี่ยพบหนทางใหม่ๆในชีวิตนะคะ ที่ไม่ต้องอึดอัดกับสิ่งเดิมๆ เอาละนะคะ ทำไมแม่หมอพูดแบบนี้ ใบแรกคุณได้ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเขาเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์ดี แสดงว่าเดือนนี้อะไรที่คุณสังหรณ์ใจ ไม่ว่าจะมันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนี่ยก็ตามนะคะ ลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยมันจะค่อนข้างตรงนะคะ แม่หมอไม่ได้บอกว่าชาวราศีกันย์ทุกคนจะต้องมีลางสังหรณ์ตรงทุกคนนะคะ แต่แต่ละคนเนี่ยมันแม่นมากแม่นน้อยนะคะ อย่างแม่หมอเองเนี่ยเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นนะคะ บางทีมันเหมือนเดจาวูอะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ หรือมันจะต้องเกิดแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเดือนนี้แม่หมออยากให้ทำคุณคุณเนี่ยไปทำบุญเสริมดวงชะตานิดนึงนะคะ คุณจะทำบุญบริจาค อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้ หรือไปทำบุญโลงศพ ไปทำสังฆทานหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณถนัดนะคะ ทำบุญโรงพยาบาลก็ได้นะคะ แล้วการทำบุญตรงนี้นะคะ ผลบุญจะอุทิศ ผลบุญจะส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ อะไรที่มันเคยเหนื่อยเคยหนักหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ใช่กว่าสิ่งเดิมนะคะ เรามาเข้ากันทีละเรื่องนะคะ อันนั้นเป็นดวงภาพรวมนะคะ ดวงการงานแม่หมอคิดว่าอะไรที่มันรอคอยนะคะ แม่หมอคิดว่าชาวราศีกันเนี่ยจะได้รับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณได้ไพ่เลขหกนะคะ Six of Wands เนี่ยบอกว่าอะไรที่มันรอคอยมาเนิ่นนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่มันมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้มันลงตัวหรือคุณเปรียบปรับเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งคุณจะได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าถามว่าได้แล้วมันมันเหนื่อยไหม มันก็ยังต้องเหนื่อยอยู่เพราะไพ่ตามมานะคะ ไอความประสบความสำเร็จมันไม่ได้มาแบบโรยกลีบกุหลาบ นอกจากความกดดันที่คุณจะได้รับมันอาจจะเครียดนะคะ คุณก็จะมีศัตรูและต้องบุกบ่าฝ่าฟัน คือมันก็งานก็จะเหนื่อยเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าพอคุณปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคุณให้งานคุณเปลี่ยนแปลงนโยบายหรืออะไรเงี้ย ถามว่ามันยังเหนื่อยไหม มันเหนื่อย คุณก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ แถมอุปสรรคปัญหามันก็เยอะเหมือนเดิม คนไม่ชอบก็ยังอยู่นะคะ เรียกว่าชาวราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์ต้องบุกบ่าฝ่าฟัน แต่แม่หมอเชื่อว่า ถ้าคุณไปทำบุญเสริมดวงเนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปและคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่า สมมติบางคนยกตัวอย่าง อยากจะเปลี่ยนงาน หากคุณไปทำบุญนะคะ และดวงคุณดีพื้นดวงชะตาคุณดีแม่หมอคิดว่าคุณจะได้เปลี่ยนอะเปลี่ยนไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ไม่ต้องมานั่งทนกับเจ้านายที่ไม่ถูกกับเรา หรือเพื่อนร่วมงานที่มันคอยกลั่นแกล้งเรานะคะ เนี่ยติดตัวอยู่ประกบตัวเลย ก่อนจะไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะอะไรเนี่ยมันมีเกณฑ์ขัดแย้ง ขัดแย้งในที่ทำงาน มีอุปสรรค มีคนคอยทิ่มแทง คือถามว่ามันมีไหมมันมี มันมีอยู่ แต่เราก็อยากให้คุณมองในแง่ดีว่าเดือนนี้คืออะไรที่คุณคิดคิดเอาไว้อะว่ามันจะเกิดอะมันจะเกิดจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตามในเรื่องการงานการเงินอะไรก็ตามนะคะ เอาล่ะการงานจบไปแม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะ แต่มันอาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่เชื่อว่าสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับคุณในอนาคตอย่างแน่นอนขอให้ใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของการเงินแม่หมอมองว่าการเงินนะคะเออมันก็ได้มาเรื่อยๆเลขหกนะคะได้มาเนี่ยก็อยากจะให้นำเงินไปบริจาคทำบุญบ้างไพ่เกี่ยวกับการทำบุญเนี่ยขึ้นมาประกบตัวเลยแม่หมอมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าคุณทำบุญเนี่ยเซนส์จะดี สมมุติอะไรที่มันไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะรู้ก่อนล่วงหน้าและคุณสามารถ prevent หรือว่าเอ่อ prevent เหตุการณ์ไม่ให้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยทำบุญเสริมดวงให้กับตัวเองมากๆในเดือนนี้เน้นเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยโชคลาภเนี่ยแม่หมอก็คิดว่าคุณก็มีเกณฑ์ได้โชคลาภอยู่นะ The Magician นะคะลางสังหรณ์แม่น ถ้าคุณไปแทงหวย <laughs> แม่หมอไม่อยากแนะแทงหวยเล่นลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยลางสังหรณ์คุณว่ามันจะออกเลขแม่หมอก็คิดว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ แต่อย่าลืมว่าใครที่ถูกหวยถูกรางวัลได้ของรางวัลอะไรมาก็ตาม หรือว่าจะได้เงินมาจากทางไหนที่เป็นโชคลาภหรือบางคนเนี่ยขายของได้กำไรดี ก็เป็นโชคลาภอย่างหนึ่งในการค้าขายที่ผ่านมาสมมุติการค้าขายเนี่ยมันซบเซามีความผิดหวังนะคะแฮงแมนเนี่ย โอ้ขายไม่ออกเลยแฮงแมนผิดหวังแต่เดือนนี้มันจะขายดีเป็นพิเศษในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภในเรื่องของการค้าขายก็ได้ เพราะว่ามันโชคลาภมันไม่ต้องไปมองว่าโชคลาภมันจะมาจากเอ่อ ทางไหนไม่ใช่ว่าจะต้องเล่นลอตเตอรี่แทงลอตเตอรี่แทงหวยแล้วถึงจะได้อะไรแบบนี้นะคะโชคลาภมาจากการทำงานค้าขายก็ได้เพราะแม่หมอมองแล้วไพ่บุบบาฝ่าฟันมันเยอะมันอาจจะคุณอาจจะเรียกว่าขายของที่ขายไม่ได้มานานเนี่ย มีโอกาสที่จะขายได้ในเดือนนี้หรือค้าขายดีเป็นผิดปกติที่ผ่านมาลูกค้าเงียบเงียบเดือนนี้ทำไมมันขายได้อะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยอ่ะคือไม่ได้ขายมาโรยด้วยกลีบกุหลาบคือมันจะมีความเหนื่อยก่อนจะได้เงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสู้เนี่ยเลขเจ็ดนะคะคุณสู้ยังไงก็ตามอะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่มันจะนำพามาซึ่งเงินทองให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะระวังปวดหัวนะคะระวังมีการปวดหัวกระเพาะลำไส้ไม่ดีกรดไหลย้อนอะไรแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้หรือโรคเวรโรคกรรมโรคเก่าๆเป็นมานานแล้วกลับมาเป็นใหม่อะไรแบบนี้ก็ยังคงต้องระวังอยู่แต่แม่หมอเชื่อว่า เออไม่น่ามีอะไรร้ายแรงสำหรับชาวราศีกันในเรื่องของสุขภาพนะคะก็อาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆเป็นแล้วมันก็จะพบทางรักษาที่ดี The Magician ถ้าใครที่เป็นโรคเรื้อรังมานาน ถ้าคุณไปหาหมอในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แม่หมอคิดว่าคุณจะเจอหมอที่ดี ยาที่ดีสามารถถูกกับโรคของคุณและสามารถรักษาให้คุณหายได้ เพราะฉะนั้นมองโลกแง่ดีคิดบวกเข้าไว้นะคะ ชาวราศีกันย์ เซนส์ของคุณมันจะดีเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เชื่อลางสังหรณ์ตัวเอง คุณคิดว่าอะไรจะเกิดมันก็จะเกิดแบบนั้นแหละ ขอให้คุณโชคดีค่ะ